กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Jujutsu Kaisen Phantom กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับช่องคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะมาโผล่กันในเซิร์ฟต่างประเทศกันอีกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เซิร์ฟไทยยังไม่เปิดผมก็เลยมาหาข้อมูลในเซิร์ฟต่างประเทศกันก่อนละกันนะครับผมหารอนะฮะเผื่อเกมเปิดไทยแล้ว เราจะได้มีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาสอนอะไรนะครับผมแต่เรามาให้สำหรับคนที่เล่นเกมแนว turn-based และทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ากิมมิคเล็กๆน้อยๆที่คนหลายๆคนชอบนะครับคือการสุ่มกาชาเว้ยซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาสุ่มกาชานะครับผมเราเตรียมมาเยอะมากๆเลยนะครับก็จะมีทั้งเพชรนะครับที่เราจะมาสุ่มในตู้ rate up ตัวละครนะครับผมสำหรับตัวละครตู้ rate up ก็จะเป็นตัวละครอินุมากินะครับผมหรือว่าวาจาคำสาปนั่นเองรวมถึงที่เราเตรียมมาอีกนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมตั๋วสุ่มธรรมดา30ใบนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ถามว่าหวังผลได้ไหมก็หวังผลได้เลยนะฮะและสิ่งสุดท้ายไม่ต้องหวังครับเพราะว่าได้แน่ๆคือการันตี SSR มีทั้งหมด2ใบแบบจุกๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตสุ่มธรรมดาเสร็จแล้วก็ไปสุ่มตู้ rate up เสร็จแล้วก็จะมาสุ่มการันตี SSR ละกันนะครับผม เริ่มจากธรรมดากันก่อนครับกดไปเลย ส่วนตัวผมไม่แน่ใจว่าตัวละครอะไรเก่งบ้างละกันนะครับผมแต่เราก็จะพยายามหาตัวอวยไว้ก่อนคือตัวไหนเท่เราเก็บไว้ก่อนเลยครับอย่างเช่นตอนนี้เราสุ่มได้มากิเรารู้สึกว่ามากิมันเท่เราก็เก็บไว้เลยครับโกโจอย่างนี้เราเก็บไว้อย่างเดียวฮะ <laughs> โอเคครับผมมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าครับ skip ไปเลย มาไหมลุงไหมเอ่ย ลุงหน่อยไหมเพื่อน ไม่ลุงแบบนี้คือไม่ต้องหวังครับเพราะว่าไม่ได้แน่นอนนะฮะข้ามไปเลยจ้ะ โอเคครับได้การ์ดใหม่มาใบเดียวด้วยนะประเด็นอะโอ้โหที่เหลือซ้ำหมดเลยนะครับ โอเคครับผมรอบที่2ไปกันต่อครับอันนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มกันก่อนละกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปสุ่มตัวละครวาจาคำสาปนั่นเองนะฮะแต่สำหรับน้ำจิ้มตรงนี้มันก็มีโอกาสได้ SSR ไงแล้วก็ยังหวังได้ไงทุกคนเข้าใจปะ เรายังมีหวังนะทุกคนนะ มาหน่อยไหมล่ะฮะยูจิส่งเพื่อนมาไหมมาไหมเอ้ยลุงแบบนี้ลุงครับทุกคนเราฆ่าแบบทีเผลอเลยครับเพื่อแบบเผื่อจะมีลุงสัก2ใบอะไรประมาณนั้น มาฮะโอเคครับได้ยูจิร่างแรกมาเลยนะฮะแล้วก็วาจาคำสาปมาแล้วดับ R นะครับแล้วก็ SSR ฟังเสียงตัวละครไม่คุ้นเลยครับไม่คุ้นเลยเสียงผู้หญิงหรือเปล่าโอเคครับผมโนบาระนั่นเองนะฮะโอ้โหไม่คุ้นกี่โมง <laughs> โอเคผมได้โนบาระมาเองนะฮะเป็นตัวละครที่ก็โอเคยุก็ไม่ได้แย่ครับเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะฮะ ยังไม่ใช่ตัวอวยของเราครับเรายังไม่อยากปั้นเท่าไหร่ โอเคครับกดไปเลยแล้วก็มีสีทองโผล่มาโอเคเป็นอาจารย์ครับข้ามไปเลยครับมาอีกไหมให้ SSR เราอีกไหมโอ้ไม่ได้แล้วครับก็ได้โนบาระร่างนี้มาก็ถือว่าสวยนะร่างนี้ถือว่ายังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าร่างแรกร่าง2นะครับเพราะว่าเราโหลดเกมมาร่างนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมจำได้เลยว่าผมโหลดเกมมาตอนที่เจ้ามากิมาเองนะครับผม แล้วก็สุ่มไม่ได้มากิด้วยประเด็นอะแม่งเอ่ย คือทุกวันนี้นี่เรายังไม่เคยได้ตัวละครใน rate up เลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเราวันนี้นะฮะเราจะได้ตัวละครใน rate up หรือเปล่า เพราะว่าเราเก็บเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้เลย แล้วก็ตัวละครมาไหม ลุงไหม ไม่ลุงครับ ข้ามเลยครับ ไม่ต้องหวัง เพราะแบบนี้คือไม่ได้แน่ๆอยู่แล้ว โอ้พี่ ไม่ให้ลุ้นเลยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาต่อในตู้นี้เลยละกันนะครับอย่างที่บอกไปครับตัวละครวาจาคำสาปอย่างตัวละครอินุมากิโทเกะนะครับผมก็มาให้สุ่มแล้วนั่นเองนะครับรวมถึงเขาไม่ได้มาอย่างเดียวเขามาคู่กับการ์ดด้วยนะครับซึ่งการ์ดตรงนี้ก็จะมี3ตัวละครเลยนะครับผมโกโจอาจารย์ใหญ่แล้วก็โชโกะนะฮะ มาครับเราไม่พูดแล้วเรากดเลยครับ ตอนนี้มีสุ่มได้ประมาณ3รอบนะครับผมก็ถามว่าหวังได้ไหมก็หวังได้แหละนะฮะแต่ก็โอกาสมันก็น้อยอะถ้าพูดตามตรงนะฮะ แต่คือความหวังครับผมหมัดยูจิไซตามะมาแล้วยังไงแล้วก็หลบต่อครับโอ้ผมชอบการสุ่มจริงๆนะมันเท่จริงแล้วก็หันไปมองเพื่อนๆอ่ะแล้วก็แบบลุ้นไงว่าจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่แบบนี้น่าจะไม่ได้ครับเพื่อนๆโคตรจะเกลือนะครับแบบนี้เราข้ามไปเลยครับทุกคนโอเคครับได้การ์ดโนบาระมาใหม่นะฮะแล้วก็ได้การ์ดเมงุมิรวมกับมากิมาใหม่ด้วยนะครับผมโอเคเราก็สุ่มไปต่อเลยครับเพื่อนๆเราไม่รอแล้วเราไปต่อเลยครับ มา หวังได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่เราก็หวังไปแล้วฝากด้วยนะยูจิ ขอเพื่อนๆ SSR ไปสัก2ตัวได้ไหมฮะ เกมนี้ขอสัก2ตัวได้ไหมไม่หวังไม่โลภเลยจริงๆ <laughs> เฮ้ยมาจริง มา2หรือเปล่าล่ะโอเคมา1ก็ถือว่าโอเคแล้วทุกคนอย่าโลภครับน็อตอย่าโลภน็อตอย่าโลภครับ NT อย่าโลภครับขอนะ นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะถ้าเราได้ตัวละครวาจาคำสาปมาแล้วเราจะเป็นครั้งแรกเลยที่ตรงจริงๆโอ้โหเสียงแบบนี้ชัวร์ครับทุกคนมาว่ะอินุมากิโทเกะครับเพื่อนๆออกไวจัดครับ โอ้โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวาจาคำสาปของเรา โอ้โห ปั้นแน่นอนนะครับผมปั้นแน่นอนนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับผมใส่สุดแน่นอนเพราะว่าเป็นตัวละครใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งมันเหลือทุกคนเราขออนุญาตเก็บไว้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเผื่อรอตัวละครตัวใหม่มาแล้วกันนะครับผมโอเคเนาะแต่ก่อนที่จะไปกันเดี๋ยวเรามาสุ่มนี่เลยละกันนะครับสำหรับ SSR 2 ใบนะครับผมมาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวละครอะไรนะครับอย่างที่บอกไปเราไม่รู้หรอกตัวละครไหนมันเทพมันโหดแต่เราเน้นแค่ตัวละครตัวเทพพอครับเพื่อนๆมายูจิขอแบบเท่ๆเลยนะเพื่อนผู้หญิงผู้ชายก็ได้แต่ขอเท่ไว้ก่อน แค่นั้นแหละ แต่ตัวเกมนี้ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอสุคุนะเลยนะฮะอยากได้สุคุนะมากเลยอยากให้เกมมันทำนะครับแต่อุ๊ยเสียงแบบเหมือนคุยทางวิทยุอะ น่าจะเป็นตัวไม่ดีแน่ๆเลยครับรู้จักโอเคไม่ดีก็บ้าแหละดีจัดเลยนะฮะโอ้โห ดีแบบครึ่งๆกลางๆแล้วกันถ้าพูดอย่างนี้แล้วกันนะฮะแล้วแม่งก็อยู่ในวิทยุจริงๆด้วย แม่งอยู่ในร่าง ไม่เท่ครับเราไม่ปั้นไปต่อครับเพื่อนๆเป็นไงเป็นการปั้นแบบอุดมคติตัวเองล้วนๆนะครับ มาหน่อยไหมล่ะ หลบได้ไปหนึ่งทีแล้วก็ต่อยไปเอ้ยแต่ตอนสุ่มมันชอบกระตุกว่ะ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเกิดเพราะอะไรนะครับผมต้องกราบขอโทษด้วยถ้ากระตุกนะฮะผมแต่แม้กระตุกแค่ช่วงแรกแหละ โอเคครับตัวสุดท้ายจะได้มา เสียงดูโรคจิตจัดเอ้ยเอาดี วันนี้คือวันของเขาว่ะทุกคน เอาเรื่องนะฮะ SSR โอ้โหวาจาคำสาปออกมาถึง2 แต่นี่คนละร่างกันนะครับผมอันนี้อีกร่างหนึ่งนะครับผมโอ้โห คือบทจะมาก็มารัวๆอย่างเงี้ยเหรอ เอาดีนะฮะสงสัยโทเกะมันชอบเรานะทุกคนนะโอเคครับผมและกิจกรรมของเขานะครับผมก็มาคู่กับกิจกรรมนี้เลยนะครับผมสำหรับในการที่เราเก็บแต้มนะครับเพื่อมาสุ่มการ์ดตัวละครของเจ้าวาจาคำสาปได้เลยนะครับผมนี่เลยนี่นะฮะการ์ดก็ถือว่าเท่อยู่พอสมควรนะครับผมและวิธีการเล่นก็เล่นไม่ยากเลยนะครับผมเพียงแค่เราเก็บบอสพวกนี้ให้หมดนะครับแล้วเราจะได้แต้มไอ้พวกนี้มานะครับผมแต้มนี้ ซึ่งแต้มนี้นะครับผมสามารถเอาไปลงดันบอสได้ครับผมซึ่งดันบอสนะครับผมก็จะอยู่ฝั่งขวาตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนะฮะและการลงดันบอสตรงนี้นะฮะก็จะได้รับของรางวัลมานะครับซึ่งของรางวัลตรงนี้สามารถเอาไปสุ่มตัวละครได้นั่นเองนะครับเอ้ยไม่ได้สุ่มตัวละครสิสุ่มตู้การ์ดตัวละครได้เองนะครับผมจะเป็นการ์ดที่เรามีโอกาสได้รับซึ่งไม่ได้มีแค่การ์ดนะครับก็จะมีทั้งตั๋วสุ่มด้วยนะฮะแล้วก็จะมีของจิปาถะนะครับและรวมถึงนะครับถ้าเราได้การ์ดตัวละครมาแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนช่องได้เองนะครับนี่ครับตอนนี้ผมอยู่ช่องที่5แล้วนะครับเห็นปะเราก็สามารถกดเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับผมจนถึงขั้นที่11นะฮะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม แต่เราได้ตัวละครมาถึง2ตัวละครเลยว่ะสำหรับตัวละครตัว SSR ที่เราอยากได้นะครับผมก็คือโทเกะนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะแต่เราจะปั้นตัวละครที่มันเป็นตัวละคร rate up นะฮะเพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าเก่งหรือเปล่าแต่เราเท่ครับเหมือนเดิมครับเราเท่ไว้ก่อนโอเคครับซึ่งคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปเดี๋ยวมากเลยละกันนะฮะก็ตอนนี้นะครับทางเกมได้เปิดลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สามารถไปลงทะเบียนรอเส้นเซิร์ฟไทยกันได้เลยละกันนะฮะเพราะว่าก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเซิร์ฟนี้มันติดที่ปัญหาในการที่อ่านเรื่องภาษาละกันนะครับโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.